ยินดีต้อนรับสู่ Guangdong Sinmar Electronic Technology ผู้นำระดับโลกด้านโซลูชันหน้าจอสัมผัสอัจฉริยะ เรามีความเชี่ยวชาญในการให้บริการอุปกรณ์ตรวจสอบเวลา และควบคุมการเข้าออกด้วยลายนิ้วมือ ป้ายโฆษณาดิจิทัล คอมพิวเตอร์ อุตสาหกรรมหน้าจอสัมผัส และตู้บริการตัวเอง เทคโนโลยีล้ำสมัยของเราใช้ในหลากหลายอุตสาหกรรม เช่น การศึกษา ศูนย์ขนส่งสนามบิน และสภาพแวดล้อมเชิงพาณิชย์ทั่วโลก เราดำเนินงานจากสถานที่ที่ทันสมัยซึ่งมีพื้นที่กว่า 10,000 ตารางเมตร โดยการผลิตทุกขั้นตอนของกระบวนการภายในองค์กร ตั้งแต่การผลิตฮาร์ดแวร์และหน้าจอสัมผัส ไปจนถึงการวิจัยและพัฒนาการควบคุมคุณภาพและการผลิต ทุกขั้นตอนดำเนินการภายในเพื่อให้มั่นใจในความแม่นยำ ความน่าเชื่อถือดังและแน่เกี่ยว ความน่าเชื่อถือและคุณภาพที่เหนือกว่า ความสามารถของเรากว้างขวางและครอบคลุม เรามอบโซลูชันแบบครบวงจร รวมถึงการออกแบบผลิตภัณฑ์ การรวมระบบ การทดสอบซอฟต์แวร์ และบริการ OEM ODM ทุกปี LA เราผลิตมากกว่า 10 หน่วย และส่งมอบโซลูชันที่สร้างสรรค์ให้กับตลาดทั่วโลกด้วยความเป็นมืออาชีพและประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยม เป็นส่วนหนึ่งของขยายธุรกิจทั่วโลก เราได้จัดตั้งทีมขายและบริการกลยุทธ์ในประเทศมาเลเซีย เพื่อสนับสนุนลูกค้าระดับนานาชาติ ด้วยบริการด้านโลจิสติกส์ การตลาด และการออกแบบ เพื่อให้มั่นใจว่าเรามีการดำเนินงานที่ราบรื่นและความสำเร็จของลูกค้าทั่วโลก ความมุ่งมั่นของเราต่อความเป็นเลิศสะท้อนให้เห็นจากใบรับรอง ISO 9201 และ ISO 14201 ผลิตภัณฑ์ของเรามีคุณภาพสูงสุด และเป็นไปตามข้อกำหนดระหว่างประเทศ เช่น CCC CE FCC และ RoHS เพื่อให้มั่นใจว่าเรานำเสนอโซลูชันที่เชื่อถือได้สำหรับการกระจายทั่วโลก ที่ Sinmar นวัตกรรมขับเคลื่อนเราความเป็นเลิศนำทางเรา และการพัฒนาอย่างต่อเนื่องคือรากฐานของเรา เราผ่านขีดจำกัดสร้างอนาคต และพร้อมที่จะร่วมมือกับคุณเพื่อบรรลุความสำเร็จ และสร้างวันพรุ่งนี้ที่สดใสยิ่งขึ้น This